เรามาเทียบสถิติระหว่างไทยกับกาตาร์ในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะ เป็นเกมเป็นแมตช์ที่แฟนๆวอลเลย์บอลตั้งหน้าตั้งตารอแบบจุกๆไปเลย หวังว่าวันนี้ชายไทยจะล้างแค้นล้างดวลกาตาร์ได้ เพราะทำกับเราไว้หนักจริงๆ ในการแข่งขัน Challenger ครับที่เขาเป็นเจ้าบ้าน จุดเด่นของทีมกาตาร์นะคะ ต้องบอกว่าหน้าบล็อกใหญ่มากๆ หน้าบล็อกตัวหลักของเขาก็คือสูง 202 เซนติเมตรเลยนะ แฟนๆวอลเลย์บอลหลายท่านจำได้แน่นอน และกาตาร์มีการโยกบอลได้ไวรวมไปถึงดุเดือดอะส่วนชายไทยการแข่งขันที่ผ่านมาถือว่าฟอร์มดี ระเบิดฟอร์มดี และมีการแก้เกมทันท่วงทีแบบทันเวลาในการแข่งขันหรือช่วงระหว่างการแข่งขัน ถือว่านี่เป็นจุดเด่นของชายไทยเลยนะคะ สปีดบอลชายไทยถ้าทำเร็วและมือเซตจ่ายเป๊ะนะ ถ้าบุญจริตจ่ายเป๊ะให้ตัวตบตัวตีหัวเสาของเราก็ทำแต้มได้ทันที ถ้าถามว่าเราชายไทยเนี่ยเคยชนะกาตาร์บ้างไหม เคยนะ ตั้งแต่ปี 2008 2009 อะไรอย่างนี้เลยนะคะ แต่ 2 นัดล่าสุด 2 นัดที่เนี่ยใกล้ๆมาเนี้ยตั้งแต่วันที่ 9 สิงหา 2018 ในรายการชิงแชมป์เอเชียเนี่ยแหละ เมื่อปี 2018 อ่ะ ไทยก็แพ้กาตาร์ไป 3 เซตรวดเลยนะคะ แต่คะแนนไม่ห่างจริง 2018 นี่ไทยทำ2เซตแรกนี่คะแนนเท่ากันเลยนะ 25 23 25 23 พอมาในเซตที่ 3 เป็น 25-16 นะคะ และเมื่อครั้งล่าสุด เข้ารอบ 8 ทีมทั้งคู่ แข่งในรอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึก Challenger Cup ที่มีผลไปสู่ VNL 2024 เนี่ย ไทยก็แพ้กาตาร์ไป 3 เซตรวด ฟังคะแนนดีๆ 3 เซตรวดนี้คือ 26 24 25 23 และ 26 24 พอเห็นคะแนนเหล่านี้นะคะ ว้าวเลย ถึงแม้ว่ากาตาร์จะอยู่อันดับที่ 19 ของโลก และไทยอันดับโลกพุ่งจาก 62 ขึ้นมาเป็น 57 ของโลกแล้วนะคะ พอเห็นคะแนนในการแข่งขันนัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ย เมื่อเดือนที่แล้ว นัดเนี้ยชิงแชมป์เอเชียในรอบเนี้ย ไม่น่ากลัวเลย เป็นกาตาร์ซะด้วยซ้ำที่ต้องหวั่นกับไทย เพราะครั้งที่แล้วกาตาร์ก็พูดได้เลยเกือบแพ้ทุกเซตอะโค้ชปาร์กี้วอนวันนี้นะ น่าจะต้องปรับรูปแบบเกมมาให้แบบ ตีเหนือบล็อกกาตาร์ให้ได้ หรือไม่ก็ตีอัดบล็อกให้ได้ ตีหลบบล็อกกาตาร์ให้ได้ เท่านั้นเลย เพราะบอลแรกของไทยลิเบโรไทยเนี่ยธนพัฒน์อะรับดีมากนะ เข้ามือเซตบุญจริตตลอด และบุญจริตอ่ะต้องจ่ายเร็วนิดนึง และตัวตบไม่ว่าจะเป็นอนุรักษ์ หรือว่านภาเดชเนี่ยก็จะต้องเข้าเร็วนิดนึงแอดเชื่อว่าวันนี้สปีดบอลของไทยจะเร็วขึ้นนิดนึง กว่าในรอบศึก Challenger Cup ที่ผ่านมา ก็เลยถึงบอกไงว่าสถิติ2ครั้งที่เราเจอกับกาตาร์เนี่ยเป็นคะแนนที่ไม่น่าเกลียดไม่ขี้ริ้วขี้เหร่เป็นคะแนนที่ชนะได้เลยถ้ารูปแบบเกมวางไว้เป๊ะกว่านี้นิดหนึ่งกาตาร์วันนี้น่าจะกดดันไทยโดยการใช้หน้าบล็อกตัวสูงของเขานั่นแหละแต่เขาก็กดดันกันในทีมเยอะมากๆเพราะเราทำผลงานกับเขาไว้แบบเดือดจริงๆไว้ดีมากจริงๆในศึกที่ผ่านมาทั้งสองศึกถ้าถามว่ากาตาร์รู้จุดบอดของไทยก็น่าจะรู้แล้วนะคะอยู่ที่ไทยและว่าจะแก้จุดนั้นด้วยรูปแบบเกมแบบไหนเขารู้เราเราก็รู้เขาแฟนๆวอลเลย์บอลตั้งหน้าตั้งตารอศึกนี้ระหว่างไทยกับกาตาร์ในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียวันนี้นะคะวันพุธที่ 23 สิงหาคม 2516 เวลา 19:45 น.นะวันนี้คู่ทุกคู่ทาง PPTV ถ่ายทอดสดหมดเลยไม่ว่าจะเป็นณเวลาเนี้ยที่อัดคลิปอยู่นะคะก็จะเป็นการแข่งขันระหว่างเกาหลีใต้กับอินโดนีเซียคู่ถัดไปนะคะจะเป็นญี่ปุ่นและบาเรนและคู่ปิดท้ายวันนี้นะคะก็จะเป็นกาตาร์และไทย PPTV ถ่ายทั้งทีวีและทาง YouTube นะ YouTube ก็ search ได้เลยนะคะว่า PPTV คือเวลามันอาจจะคาบเกี่ยวกันไปเล็กน้อยเพราะว่ามันจะต้องแข่งนัดนี้แต่ละนัดอ่ะให้เสร็จก่อนนะคะไล่ลำดับไปค่ะวันนี้การแข่งขันแมตช์ไทยกับกาตาร์อะไรก็เกิดขึ้นได้เลยยิ่งถ้าเทียบสถิติกันใน2นัดตั้งแต่ชิงแชมป์เอเชียปี 2018 และ Challenger Cup เดือนที่แล้วที่เพิ่งผ่านมากันเองนะ คะแนนในการเทียบสถิติกันอะโอ้โหไทยคืออีกนิดเดียวจริงๆทุกคนคะแนนไม่ห่างเลยคือคะแนนแต้มต่อแต้มแค่เปลี่ยนเสิร์ฟกลับมาให้ได้นิดเดียวก็คือสุดยอดแล้วอะรอลุ้นและรอชมรอเชียร์แมตช์วันนี้วันพุธที่3สิงหาคมไทยเจอกับกาตาร์นะคะเราจะล้างแค้นได้ไหมจะล้างดวนได้ไหมแฟนๆวอลเลย์บอลมีความคิดเห็นว่าอย่างไรจะได้จากกาตาร์กี่เซตหรือเกมจะพลิกไทยจะเอาชนะกาตาร์มันมากๆแน่นอนพูดก่อนนะคะเกมกีฬามีแพ้มีชนะถ้าชายไทยแพ้ก็ไม่เสียใจและไม่เสียดายเพราะรู้อยู่แล้วว่ารูปแบบเกมที่จะเกิดขึ้นมันคงจะเต็มที่และมันสุดเหวี่ยงไปเลยอะเล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะจะได้กี่เซตหรือไทยจะพลิกกลับมาชนะได้อยากให้ไทยได้กี่เซตจากกาตาร์ผู้แบบสูงโปร่งขนาดนี้แอดทำเพจ Facebook ใหม่แล้วนะคะ Facebook เก่าปลิวไปแบบงงๆเลยนะคะก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะเพราะมีข่าวเหตุการณ์อะไรต่างๆก็จะนำมาลงใน Facebook ด้วยนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ค่ะกด Subscribe กดกระดิ่งและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพชายไทยในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียวันนี้รอบน็อกเอาท์แพ้คัดออกไทยกาตาร์ 19:45 น.ถ่ายทอดสดทางทีวี PPTV 36 หรือช่องทาง YouTube PPTV ค่ะ